เรื่องนี้ไปดูการบริการทางการแพทย์ที่อยากใกล้ชิดแต่ทำใจลำบาก
สวัสดีครับ ผมเภสัชกรไพศาลศักดิ์ศรีสกุลชัยครับ อยู่ศูนย์บริการสาธารณสุขสามสิบสี่โพสีนะครับ เราก็จะมีช่องจ่ายยาที่หน้าเคาน์เตอร์นะครับ เป็นช่องกระจกมารับยา
คุณพยาบาลกำลังจ่ายยาอยู่ก็ปกติครับวันนี้ไม่ถึงกับผิดปกติแต่ก็แปลกๆ
ลุงจำรูนคะมารับยาค่ะ อีกแล้ว ทำไมวันนี้ชาวบ้านพูดไม่รู้ความเลย บอกว่าให้มาตรงนี้ยืนดีๆ ยืนตรงๆ แล้วคนนี้ก็มาเอียงๆเนี่ย
เออเออแปลกอะเอียงๆกันมาให้ลำบากยังไงเนี่ย
นี่ค่ะ เช้ากลางวันเย็นก่อนอาหารนะคะ ค่ะ
เอา
ป้าเสงี่ยมคะรับยาค่ะ
เอาเอาป้าเสงี่ยมมาเร็วป้าเอาเอียงมาอีกแล้วเฮ้ย
อุ้ย อีกแล้ว บอกให้มาตรงๆ
เออ
ตรงนี้ก็ได้
ตรงนี้มันลำบากค่ะ จะพูดอะไรจะอธิบายอะไรมันก็ไม่สะดวกค่ะคุณยายต้องมาตรงๆค่ะ
เออเขาลำบากนะคุณยาย
ตรงยังไงอ่ะ
อุ้ย
เอา
พูดกันไม่รู้เรื่องเลย
เออพูดไม่รู้เรื่องเออออกมาออกมา
อุ้ยเนี่ยคุณยายหนูนั่งตรงนี้
อธิบายทำท่าเลยก็ดีเนี่ยเอา
คุณยายต้องมายืนอย่างนี้ตรงๆเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยอุจจาระโอ้โหอุจจาระปัสสาวะเละเลยอะไรอ่ะ
ก็เด็กไปทั้งยังอยู่ตรงนี้อ่ะแล้วจะไปยืนตรงนี้ได้ยังไงแล้วเข้าใจยัง
เข้าใจแล้ว
วันนี้คนเยอะลูกเด็กเล็กแดงมากันเต็มโรงพยาบาลครับมีอยู่คนมาอึมาฉี่ไว้หน้าเคาน์เตอร์เนี่ยเขาถึงได้เดินเอียงกันเข้ามาไงเอ้ารู้แล้วไม่ต้องล้มเสียนะไปไปล้างไปเละเทะเชียว
เราก็เรียกชื่อคนไข้หลายคนเลย เขาก็ไม่มารับยาที่ตรงห้องเคาน์เตอร์ แล้วเขาก็จะหลบไปอยู่มุมๆกวักมือเรียกมามามาตรงนี้ตรงกลางก็เดินเข้ามาเหยียบเต็มๆแล้ว เป็นของเด็กเด็กมาเล่นหน้าเคาน์เตอร์
คุณพยาบาลเจอแบบนี้นอกจากล้างแล้วก็ได้แต่ถอนใจนะ เหม็นน่ะ
ขอขอบคุณคุณไพศาลศักดิ์ศรีสกุลชัยเภสัชกรชำนาญการพิเศษศูนย์บริการสาธารณสุขสามสิบสี่โพสีเจ้าของเรื่องยืนเอียงเพราะอุจจาระ